หลังจากการเผยโฉมปิกอัพ All New Ford Ranger ที่มาพร้อมรูปลักษณ์การดีไซน์ใหม่ตาม ดี เอ็น เอ ของกระบะ Ford จากนั้นมีคอมเมนต์มากมายนะครับ ทั้งในแฟนเพจ Facebook หรือในช่อง YouTube มีการพูดถึงเกี่ยวกับการดีไซน์ของฝาท้าย ว่า All New Ford Ranger นั้นมีการออกแบบลักษณะเดียวกับ Nissan Navara ซึ่งหากมองเทียบกันแล้วก็มีความคล้ายกันจริงนะครับ Ford เลียนแบบฝาท้าย Nissan จริงหรือไม่ ไปดูที่มาที่ไปกันเลยครับ เมื่อมองเทียบฝาท้ายทั้งสองรุ่น จะมี สาม จุดที่ใกล้เคียงกันนะครับ คือขอบกระบะด้านบน มีความหนาและเป็นสปอยเลอร์ในตัว ส่วนที่สองคือเส้นสายคาดฝาท้าย และสุดท้ายเป็นการปั๊มโลโก้ชื่อรุ่น ซึ่งในตลาดปิกอัพเมืองไทย นิสสัน Navara เปิดตัวขายมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ส่วน All New Ranger เพิ่งจะเปิดตัวปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ทำให้หลายคนมองว่าฝาท้ายของ Ranger Next Gen ลอกเลียนแบบมาจาก Nissan Navara Mini Change เรื่องนี้อาจไม่ใช่สาระสำคัญมากนะครับ แต่เราจะพาไปชมที่มาของฝาท้ายดังกล่าว ว่ามาจากไหนกันแน่ ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ Ford เผยโฉมกระบะขนาดใหญ่ All New เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แน่นอนว่านี่คือต้นฉบับของฝาท้ายลักษณะดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นขอบกระบะด้านบน เส้นสายคาดฝาท้าย และการปั๊มโลโก้ชื่อรุ่น ถัดมาในปี สองพันสิบห้า คู่แข่งอย่างนิสสันเปิดตัว Triton New Generation มีการใช้ดีไซน์ฝาท้ายแบบใหม่ แต่ดันไปคล้ายกับ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่ทำตลาดมาก่อน และนิสสันก็ยึดรูปแบบฝาท้ายนี้ในกระบะรุ่นใหม่เรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็น Nissan Navara Mini Change เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ และ Nissan Frontier โฉมใหม่ เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางด้าน Ford ที่เปิดตัวกระบะใหม่ อย่างน้องเล็ก Ford Maverick และ All New Ranger แน่นอนว่าจะได้ ดี เอ็น เอ ฝาท้ายไปโดยปริยาย และนี่คือที่มาที่ไปของฝาท้ายดังกล่าวครับ